พระชุดมงคลจักรวาลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประกอบด้วยพระกริ่งมงคลจักรวาลพระชัยวัฒน์มงคลจักรวาลรูปหล่อหลวงพ่อเงินมงคลจักรวาลและท้าวเวสสุวรรณมงคลจักรวาล สร้างจากชนวนทั้งต้นของชุดชินบัญชรหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ต้นชนวนนี้เป็นสมบัติเก่าของช่างมงคลนาคแพนซึ่งเป็นศิษย์ครอบครูจากหลวงปู่ทิมอีกท่านเป็นผู้รับเหมาสร้างศาลาการประเรียนวัดละหารไร่ ผู้สร้างนำวัตถุมงคลไปตะเวนปลุกเสกตามต่างจังหวัดรายชื่อพระเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปลุกเสก สอง หลวงพ่อยงวัดหน้าต่างในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปลุกเสก สาม หลวงพ่อสมบุญวัดลำพานบองจังหวัดสุพรรณบุรีปลุกเสก สี่ หลวงพ่อพิมพ์วัดพฤกษาวันจังหวัดพิจิตรปลุกเสก ห้า พิธีการนำวัตถุมงคลไปวางไว้ที่หน้ารูปปั้นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรบอกกล่าวท่านในการสร้างขอบารมี หก หลวงพ่อวันวัดคลองคุณจังหวัดพิจิตรปลุกเสก เจ็ด หลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาปลุกเสก แปด หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปลุกเสก เก้า หลวงพ่อทวนวัดโป่งยางจังหวัดจันทบุรีปลุกเสก สิบ หลวงปู่ฟูวัดบางสมัครจังหวัดฉะเชิงเทราปลุกเสก สิบเอ็ด หลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่จังหวัดระยองปลุกเสก สิบสอง หลวงพ่อวิชาวัดชอนทุเรียนจังหวัดนครสวรรค์ปลุกเสก สิบสาม หลวงพ่อทวนวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทปลุกเสก สิบสี่ หลวงพ่อเจริญวัดกลางเก่าจังหวัดจันทบุรีปลุกเสกตลอดไตรมาสปลุกเสกสามเดือนเต็ม สิบห้า เข้าพิธีปลุกเสกพระเครื่องหลวงปู่ทิมในพระอุโบสถวัดสามัคคีธรรมหลวงพ่อศิลป์เป็นผู้อุปถัมภ์ร่วมสร้างพระอุโบสถอำเภอขลุงจันทบุรีมีเกจิร่วมปลุกเสกดังนี้ หลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่จังหวัดระยองปลุกเสก หลวงพ่อสวัสดิ์วัดอ่าวหมูจังหวัดจันทบุรีปลุกเสก หลวงพ่อโสดวัดเขาหินโค้งจังหวัดจันทบุรีปลุกเสก หลวงพ่ออ่องวัดเขาวงกตจังหวัดจันทบุรีปลุกเสก สิบหก เข้าพิธีไหว้ครูโยงสายสิญจน์ขอบารมีหลวงพ่อคงสุวรรณโนวัดวังสรรพารสในวันเพ็ญเดือนสิบสอง หลานท่านพ่อคงผู้ได้รับการครอบครูจากท่านพ่อคง หมอเนียงเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลให้ สิบเจ็ด กงเตื่องวัดคลองจากจังหวัดตราดปลุกเสก สิบแปด หลวงพ่อเตี้ยวัดเขาสมิงจังหวัดตราดปลุกเสก สิบเก้า พิธีการนำวัตถุมงคลทั้งหมดแช่น้ำอาบแสงจันทร์เพ็ญเดือนสิบสองตอนเที่ยงคืนโยงสายสิญจน์จากรูปหล่อหลวงปู่ทิมขอบารมี ยี่สิบ หลวงพ่อตุดวัดธรรมถาวรจังหวัดชุมพรปลุกเสก ยี่สิบเอ็ด หลวงพ่อจรัญวัดช่องลมจังหวัดชุมพรปลุกเสก ยี่สิบสอง หลวงปู่ล้านวัดขนายจังหวัดสุราษฎร์ธานีปลุกเสก ยี่สิบสาม หลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราชปลุกเสก ยี่สิบสี่ คารวาสอาจารย์เปลี่ยนหัตยานนท์ศิษย์ครอบครูเขาอ้อทำพิธีปลุกเสกอัญเชิญขอบารมีพระท่านปรมาจารย์เขาอ้อร่วมประสิทธิคุณและดวงวิญญาณหลวงพ่อปานปรธรรมโมประทับทรงลงมาเมตตาปลุกเสก ยี่สิบห้า หลวงพ่อผ่องวัดแจ้งจังหวัดพัทลุงปลุกเสก ยี่สิบหก พระอาจารย์เอียดวัดโคกแย้มจังหวัดพัทลุงปลุกเสก ยี่สิบเจ็ด หลวงปู่แก้ววัดสะพานไม้แก่นจังหวัดสงขลาปลุกเสก ยี่สิบแปด พระอาจารย์สูตรวัดในเตาจังหวัดตรังปลุกเสก ยี่สิบเก้า พิธีการบอกกล่าวหลวงปู่ทิมอีกครั้งในวิหารก่อนจัดส่งผู้จองโดยโยงสายสิญจน์ไปยังกองวัตถุมงคลทั้งหมด ชนวนโลหะผงมวลสารต่างๆในการนำมาสร้างพระชุดมงคลจักรวาลพอสังเขป หนึ่ง ต้นก้านชนวนชินบัญชรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ช่างมงคลนาคแพนเก็บรักษาไว้ สอง เหล็กเจ้าน้ำเงินจากประเทศเม็กซิโก สาม ชนวนโลหะพระธาตุลำปางหลวงผงวิเศษหลวงพ่อเกษมเขมโก สี่ ผงตะไบพระพุทธชินราชอินโดจีนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ห้า ผงตะไบและเหรียญบาทน้ำมนต์รูปหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ หก ผงตะไบพระกริ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เจ็ด ผงตะไบละเอียดของหนุมานอมตฤตนวโลหะเต็มสูตรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แปด แผ่นชำรุดผุกร่อนด้านล่างใต้ฐานองค์พระประธานพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกพ่นไฟหลอมครั้งแรกไม่ละลายต้องทำการบอกกล่าว เก้า แท่งเดือยหลอมหนุมานเนื้อนวโลหะเต็มสูตรผสมชนวนพระกริ่งชินบัญชรพระกริ่งปรโมชนวนเก่าวัดสุทัศน์ทองคำหนักสิบบาท สิบ ตะปูสังควานอนโบสถ์วัดระฆังยุคสมเด็จโตและหลวงปู่รอดวัดนายโรง สิบเอ็ด เหล็กยอดเจดีย์เก่าที่บรรจุพระธาตุทางวัดชลบุรี สิบสอง ชนวนแท่งทองเหลืองมวลสารวัดสุทัศน์ยุคเก่าสายล่อฟ้าวัดราชนัดดาและอื่นๆ สิบสาม ผงปัดถมังผงไผ่สีสุกผงพระปิดตาหลวงพ่อมุ้ยวัดปรกรรมเหนือ สิบสี่ จีวรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ สิบห้า เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องหูเดียวรุ่นแรกจังหวัดนครปฐม สิบหก เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสรรพารสน้ำมันทมึน สิบเจ็ด พระยอดธงวัดพระฝากกรุวัดโยธาสร้างสมัยพระเจ้าตาก สิบแปด พระปิดตาอมตฤตหนุมานอมตฤตเหรียญพิชิตมารเหรียญเจดีย์ทองรูปหล่อไตรมาสรุ่นบูชาครู สิบเก้า แท่งเงินที่มีชนวนหลวงปู่ทิมเมื่อสร้างพระเครื่องครั้งก่อน ยี่สิบ เหล็กยอดเจดีย์วัดหมื่นครื้นอายุ หนึ่งพันสามร้อย ปี ยี่สิบเอ็ด ชนวนโลหะเดรูปหล่อหลวงพ่อเงินที่ทันหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปลุกเสก ยี่สิบสอง แท่งทองแดงจากการหล่อมแผ่นอักขรยันต์หนึ่งร้อยแปดจากยอดพระเกจิอาจารย์ยุคเก่านับร้อยอาจารย์ ยี่สิบสาม ปลายมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ยี่สิบสี่ ชนวนหลวงปู่ทวดวัดคอกหมูปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้า ยี่สิบห้า ชนวนหล่อโบราณหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ยี่สิบหก ชนวนหลวงปู่ทวด วัดช้างให้บัวรอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ยี่สิบเจ็ด ชนวนพระกริ่งเชียงตุงวัดสุทัศน์ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ยี่สิบแปด ตะปูสังควานรวัดชนะสงคราม ยี่สิบเก้า ชนวนพระกริ่งวัดอรุณยุคเก่า สามสิบ ชนวนพระไพรีพินาศวัดบวรปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สามสิบเอ็ด แผ่นตัดเหรียญพระเจ้าตากรุ่นพิชิตมารเข้าพิธีตักสินและเสกหลายพิธี สามสิบสอง ก้อนแท่งทองสำริดหล่อพระประธานเก่าที่หล่อหลอมจากแผ่นจานอักขระมหายันร้อยแปดพระเกจิ สามสิบสาม ประหลอดสำเร็จก้อนของสมเด็จพระสังฆราชแพร วัดสุทัศน์ สามสิบสี่ พระผงพรายกุมารหัวเชื้อเข้มข้นได้จากในขันเงินมูลนิธิอาจารย์ชินพรให้ไว้เพื่อสร้างพระ สามสิบห้า น้ำมันพระเจ้าตากน้ำมันเสือหลวงปู่ทิมอาจารย์ชินพรให้ไว้ สามสิบหก ผงพรายกุมารหัวเชื้อจากบ้านช่างมงคลนาคแพนหนึ่งในสิบครอบครู สามสิบเจ็ด ผงพุทธคุณผงพรายกุมารลูกอมหัวเชื้อพิเศษของหลวงปู่ทิมอาจารย์เพียรวิทย์ศิษย์ก้นกุฏินำมาผสมอาจารย์เพียรวิทย์ได้บรรจุลงในกริ่งเองทุกองค์เหมือนเมื่อครั้งอุดพระกริ่งชินบัญชรรุ่นแรกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สามสิบแปด สีผึ้งและลูกอมหลวงปู่ทิมนำมาตำได้จากบ้านช่างมงคลนาคแพนคุณพัฒน์ได้ทำพิธีบอกกล่าวผู้เป็นพ่อขอตำลูกอมชุดนี้มาเป็นส่วนผสม สามสิบเก้า ผงบางขุนพรหมตอนเปิดกรุสมเด็จพระพุทธจารย์โตได้จากบ้านช่างมงคลนาคแพนจำนวนมากนำมาบรรจุพระชุดนี้ สี่สิบ ผงอิทธิเจหลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลาจังหวัดชลบุรีรับจากอาจารย์สนอง สี่สิบเอ็ด ผงพระปิดตาหลวงพ่อพูนวัดอ่างศิลา สี่สิบสอง ผงหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว สี่สิบสาม ผงหลวงพ่อโตวัดท่าดินแดง สี่สิบสี่ ผงจินดามณีหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองจังหวัดระยอง สี่สิบห้า ผงหลวงพ่อแผนวัดหนองติม สี่สิบหก ผงวิเศษสำเร็จกลางอากาศที่ช่างมงคลเก็บไว้ สี่สิบเจ็ด ผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมตำละเอียดบ้านช่างมงคลที่เก็บเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด สี่สิบแปด ผงสำเร็จหนึ่งร้อยแปดช่างมงคลนาคแพน สี่สิบเก้า พลอยเสกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ห้าสิบ ผงแร่ธาตุทนสิทธิ์แร่เหล็กไหลกายสิทธิ์ ห้าสิบเอ็ด พระเครื่องทุกองค์นำไปแช่น้ำอาบแสงจันทร์คืนเพ็ญเดือนสิบสองจุดธูปโยงสายสิญจน์จากรูปหล่อหลวงปู่ทิมเข้ากองวัตถุมงคลชุดนี้ ผู้ใดครอบครองถือว่ามีบุญวาสนายิ่ง